ไอ้แห้งหูบัวแม่ที่งามแท้เอาไปแกงมาแรงเป็นหยัง
จะได้ชมไปปลายปีครับหนังชาวบ้านของเราเนี่ยนะครับ
แม่แห้งแม่ นั่นแม่ ว้าว
เรื่องนี้พระเอกขี้เหร่ครับ นางเอกพอดูได้ แบบบ้านๆครับไม่ต้องไปเลือกคนสวยมาเล่น
โอ้ยของข่าวกับผูกไม้ลูกตา ลูกตาดิได้สันลงแรกได้นี่ผูกไม้หน่อยเอาลูกตาก็มาเปิดบาร์ล่ะ
อีกแล้วเนาะหลวงตาเนาะ
โอ้ น้องไม่วะโอ้ยหล่อ ไม่ครับครับ
เอาไปนี่ไปนี่
โอ้ โอ้ย ตายตายตายนี่ละ
ตอนนี้ประเทศคนนี่บักน้อยนี่บักท่านนี่คนนี่
เจ้านี่มัน
แม่สวัสดีครับ
เออสวัสดีเอาไว้นางก่อน อยากได้มากลูกสาวแม่อีหลีบ่
มาครับแม่
เออมึงอยากได้อีหลีเจ้ากินเรามาหามาโลดค่าสินสอด
หลายวันไหน
สองแสนทองห้าบาทเอามาโลดเดี๋ยวนี้สิยกลูกสาวให้เลย
แม่ก็แห้งเด้
แพงบ่แพงมาตั้งเอา
สบายกว่าได้ไหม
อยากเป็นน้องคันเป็นสาวจากตาใส่ฝาหนึ่งเมนเลย
บ่แม่นอายอยากจำ บ่แม่นอายยัง หา บ่ได้หวังให้น้องคืนกลับมาผู้อยู่ว่ามันเป็นไปบ่ได้แต่ขอคิดว่า บางครั้ง ยังเหตุใจบ่ไหว คันสิให้ลืมลืมน้องจากใจคงต้องใช้ทั้งชีวิตอายเพื่อลืมน้อง
กูกำลังจะจังกันน่ะ
เขาไปชี้แม่
เฮ้ยไปชี้มาเมื่อวานเองเฮ้ยได้ยินเขากันบอกกันว่าสิเอาเขาไปขาย
แม่ละแม่ไปละแม่ไปก่อน จับกบจับเขียดกินปลา คนสิบบาท จริง มึงอย่าจื้อ
เอาดูไผน่ะ
จ้าที่บาททั้งไหนผู้นี่
เขาเป็นแบบนี้กันหลายวันในตำบลนี่
โอ้ยกับมาสเลาะเมียนมุ้ย
แปลว่าหยังล่ะ
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ผลงานยูโรแซนเป็นผู้สร้าง กำลังฉายพร้อมกันทั่วโลก ผลงานทอมครูซ The Mummy เรื่องราวลี้ลับ มันมาพร้อมกับความสะพรึงกลัว
Welcome to a new world.
สนใจมีงานติดต่อนันทวันครับ เริ่มสิงหาต้นไป The Mummy เทคนิคยอดเยี่ยมครับ มาสเตอร์พิกเจอร์และนันทวันภาพยนตร์จะจำหน่าย
Please meet Princess Ahmanet. She will claim.
อย่าลืมถ้าจะเล่นเครื่องเสียง ต้องการลำโพงนะครับ เรานันทวันภาพยนตร์เป็นผู้แทนจำหน่ายลำโพงไอบ้า มีทุกรุ่นครับสอบถามได้นะครับศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สองครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้า จะมีโปรแกรมฉายปลายเดือนนี้
You hired me from a want ad.
เรื่องราวหุ่นยนต์ยักษ์
Power Grimlock, drop the cruisers right now.
ตัวอย่าง Transformer ห้า
Dinosaur.
พาราเมาต์ผู้สร้าง
Hey, where are the keys? I mean, how I just
You are needed, sir, urgently.
You want to know, don't you, why they keep coming here?
So is this a kidnapping or her first Transformer experience?
Well, it's both, really.
ดูแล้วสบายตาจริงหรือเปล่าครับ
Thousand years.
พิสูจน์ก่อนก่อนจะไปจ้างเรา ไม่ต้องขยี้ตาดู โดยบริษัทเอฟสันเป็นผู้สนับสนุนด้านเครื่องฉาย
Now to save
แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยนันทวันภาพยนตร์ครับ
unlock the past.
You better have some skills today, buddy.